เปิดโพสต์สุดซึ้งจากนิวนิวถึงเติ้ลธนพล อ่านแล้วอยากกอดแน่นๆ สืบเนื่องจากประเด็นที่เติ้ลธนพล อดีตพระเอกชื่อดัง ถูกศาลฎีกาพิพากษาจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญา คดีขโมยใช้ไฟหลวงในร้านล้างอัดฉีด ตกแต่งรถยนต์เมืองแปดริ้ว ทำเอาทางด้านแฟนสาวนิวนิวชมัยพรบุญใสหรือนิวนิวเอลเด้งไม่ทันตั้งตัวจนร้องไห้ไม่หยุด ล่าสุดนิวนิวได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยโพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊กแท็กหาหนุ่มเติ้ลใจความว่าหนูจะเข้มแข็งรอพี่กลับมานะคะ หนูอยู่ตรงนี้จะทำตามที่พี่บอกไว้ หนูและพี่เติ้ลขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มานะคะ ขอบคุณความเมตตาและกำลังใจจากทุกท่านและทุกคน หนูอ่านและพี่เติ้ลได้รับรู้หมดนะคะ พี่เติ้ลบอกให้หนูดูแลธุรกิจเราต่อและสานต่อสิ่งที่เราทำไว้ รอเขากลับมา แฮชแท็ก หนูขอไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ หนูขอรอพี่ให้เขากลับมาพูดทุกอย่างเอง แฮชแท็ก ขอบคุณทุกสื่อทุกคนที่เมตตาเราค่ะ แฮชแท็ก ปาดน้ำตาและลุกขึ้นมาสานต่องานที่เราทำไว้ แฮชแท็ก หนูขอโอกาสให้พี่เติ้ลด้วยนะคะ แฮชแท็ก ความดีที่หายไปกับความผิดพลาดแค่ครั้งเดียว แฮชแท็ก นิวนิวเอลเด้ง แฮชแท็ก เติ้ลธนพล พบเด็กข้างบ้าน ทั้งนี้นิวนิวได้โพสต์คลิปร้องเพลงสุดเศร้าไว้ด้วย ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาส่งกำลังใจให้จำนวนมาก
ในวันที่ฟ้าก็มืดมน ในวันที่ฝนก็หลั่งมา ในวันที่ฉันมีน้ำตา ขอบคุณนักที่ที่อยู่ตรงนี้ ในวันที่ใครก็มองไม่ดี เหนื่อยแค่ไหนไม่มีใครเข้าใจ แต่สุดท้ายตอนที่ฉันมองไป ก็ยังพบเธอ ผ่านทุกอย่าง ด้วยความยากเย็นไร้คนเห็นใจ มีแต่คนบอกว่าให้สู้แต่ไม่มีใครถามเลย ว่าไหวหรือเปล่า มีแค่เธอเท่านั้นที่ไม่ทิ้งฉันไป ต่อให้ล้มกี่ครั้งก็จะลุกขึ้นมา มีน้ำตาฉันก็จะยิ้ม กี่เรื่องร้าย ผ่านมาแล้วทุกสิ่ง สุดท้ายเราก็ยังไหว อาจจะท้อแต่ไม่ยอมถอย เพราะมีเธอคอยบอกคำว่ารัก ขอบคุณรักแท้ ที่ทำให้มีวันนี้ ให้ยืนอยู่ได้